สวัสดีวัยรุ่น เดี๋ยวนี้เป็นสอนเปลี่ยนกรองอากาศ ae101 นะ หรือ Toyota สามห่วงนะ สิ่งที่ต้องมีนะ ไขควง แล้วก็กรองอากาศนะ อันนี้ซื้อจากแอปสีส้ม ใครอยากได้ติดตามลิงก์กันไปได้นะ ก่อนอื่นก็แกะของก่อนเลย เหมือนเขาจะแกะมาให้แล้ว นะ ร้อย เสร็จ ยี่ห้อ ไลโก้ พาร์ท เอนจิเนียริ่งนะ นี่นะ ออกมาแล้วนะ ใหม่ๆขาวๆจั๊วๆอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวตามไปดูที่รถกันต่อ รอแป๊บนึงฉี่ก่อน โอเคนะ แบบนี้นะ ไม่รู้ไซส์เหมือนกันเปล่า ไป นี่พอมาถึงรถนะ ห้องเครื่อง เปิดเครื่องเรียบร้อย ก็หม้อกรองอยู่ทางด้านขวา ก็คือ อันนี้นะ ก็มีกิ๊บล็อกประมาณ3ตัว 1 2 ก็3ตรงนี้นะ เอามือปลดได้เลยนะ ง่ายๆ แค่นี้มันก็จะขึ้นมาแล้ว นะ อันเนี้ย มันจะเอาออกได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเอาออกยาก เพราะว่ามันติด เราก็ต้อง เอาไขควงขันตัวนี้ออก แต่ถ้าใครจะยัดใส่ลงไปผ่านช่องนี้เลยก็ได้ แต่มันลำบาก นี่ก็เอาไขควงหมุนตรงนี้ให้เสร็จก่อน นะ หมุนคลายมันออกมา เริ่มหลวมแล้วมันก็จะ เอาไอ้กล่องนี้ออกมาได้ มานี้ ง่ายๆนะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่ากรองที่ไปซื้อมาเนี่ย เป็น ไม่ใช่ของแท้ของเทียบ ถ้าจะเอาไอ้นี่ออกเลยต้องดึงปลั๊กตัวนี้ออกด้วย ก็ อย่าลืมดึงออก ออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้ของเก่า ดำได้เล่น ก็วัดขนาดก่อน เท่ากันไหม เท่ากัน ก็ไม่มีอะไร ควรทำความสะอาดข้างในก่อนด้วยนะ เดี๋ยวเราเอาผ้ามาทำก่อน อันนี้ทิ้ง หลังจากเช็ดอะไรเสร็จแล้ววางลงไป นะถ้าตรงรุ่นเสียงจะดังโบ๊ะ อันนี้เหมือนจะใหญ่กว่าเล็กน้อยหรือเปล่า เปล่าล้อเล่น วางไป ให้มันลงนะ ขอบมันจะมีขอบยางอยู่ ให้มันลงล็อก ทุกอย่าง จะเป็นประมาณนี้ นะ เอานี่มานะ ตัวฝาปิด ใส่กลับเข้ารูเดิม นะ ก็คือ เข้า ท่อจะเข้าลิ้นนะ ยัดเข้าไปให้แน่น ให้มันเข้าให้มันตรงล็อกทั้งหมด โอเค ประมาณนี้ ใส่เข้าไป ให้มันปิดให้ได้ มันจะเหยียบขอบยางอยู่หน่อยนึง ตรงนี้ เพื่อให้มันลงล็อก จะดังกรอบ ตัวล็อกมันต้องดังแป๊กแป๊กแป๊กเข้าง่ายๆนะ เนี่ย เข้าเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ก็ได้เหงื่อเลยพอเข้าเสร็จเรียบร้อย ตรงนี้ ตัวเบลรัด ก็ต้องให้มันแน่น ก็จะเข้าไปอย่างนี้ละเรียบร้อย ทุกช่องทาง เสร็จแล้วก็มาดูตัวนี้ตัวนี้เรายังไม่ได้ขัน ก็ให้เข็มขัด มันเข้าไปในร่องตรงนี้พอดีเข็มขัดเนี่ย มันจะยังหลวมอยู่นะ เราก็ให้มันเข้าไปตรงร่องตรงนี้ ระหว่างกลาง แล้วก็ไขควงหมุนได้เลย นี่จับเบลต์มาขัดหมุนเบลต์ นะ หมุนจนมัน แน่นนะ พอดีพอดีพอ ไม่ต้องให้มันแน่นแบบถึงขนาดแบบ ไขออกข้างหน้าไขไม่ออกนะ มันแน่นไปเพราะว่ามันมีความ ฟิตความแน่นอยู่แล้ว เนี่ยให้มันไม่หลุด พอแล้วเพราะอากาศมันเข้าอยู่แล้วนะ ตรงนี้ โอเคละ อย่างนี้อยู่แน่นอน 100% เดี๋ยวสตาร์ทเครื่อง ว่ามีอะไรหลุดเปล่า โกงเกงไงโกงเปล่า รอสตาร์ทเครื่องแล้ว เสียงดูดีปกติ อ๋อลืมไปต่อปลั๊กด้วยนะไม่งั้นไฟเครื่องโชว์ ปลั๊กตัวนี้นะอย่าลืมต่อ ไม่งั้นไฟเครื่องโชว์นะ ต่อด้วย เรียบร้อยต่อเข้าไปอย่างนี้เสร็จสิ้น จบแล้วนะวัยรุ่นก็วันนี้ใช้เวลาไม่เยอะนะในการเปลี่ยนกรองเองนะ ถูกๆนะใครอยากได้กรองอากาศตัวนี้70 บาท นะเดี๋ยวผมหยิบไปดู เนี่ยนะ70 บาทนะไม่ใช่ของ Toyota แท้นะ ของเทียมนะ ก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่รถผมมันไม่ได้ต้องใช้ของ ที่เป็นของแท้แล้วนะเพราะว่ามันหลายปีแล้วแล้วก็ เครื่องหลวมนิดหน่อยก็เลยใช้แบบนี้ก็พอนะของเก่าก็เปลี่ยนทิ้งไปเพราะมันดำแล้ว ประมาณนี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ ใครอยากได้รีวิวอะไรอีกหรืออยากให้ทำอะไรอีกก็จัดกันมาได้นะเดี๋ยวว่าจะรีวิวรถให้ดู ไปก่อน สวัสดี